ครับเดี๋ยววันนี้เราจะทำยำกุ้งแห้งนะครับพอดี มีวัตถุดิบกุ้งแห้งเหลือๆอยู่ เดี๋ยวขั้นตอนแรกก็ ตั้งน้ำเลยครับเดี๋ยวก็จะลวกกุ้งสักหน่อย ครับพอน้ำเริ่มจะเดือดเราก็จะใส่กุ้งแห้งลงไปเลยครับ อาจจะมีคำถามว่าใส่ไปลวกทำไมก็คือลวกให้มันนิ่มนะครับ จะได้ อร่อยอร่อย สักพักเดี๋ยวเอาขึ้นเลยครับ ครับเมื่อ ลวกจนนิ่มถูกใจแล้วก็เอาขึ้นนะครับเดี๋ยวต่อไปก็จะไปเตรียมเครื่องยำครับ ครับเครื่องยำก็หอมแดงต้นหอมพริกกระเทียมมะนาว น้ำกระเทียมดองแล้วก็ เดี๋ยวจะยำเลยครับ ครับแล้วก็คนน้ำยำเหมือนที่เคยทำที่ผ่านมานะครับ แล้วก็คนเลยครับ ง่ายๆครับก็เป็นอันเสร็จเลยครับ เดี๋ยว ชอบหวานชอบเค็มก็ปรุงเอาครับ ครับก็เป็นอันเสร็จร้อยครับยำกุ้งแห้งตามสไตล์ ใบสรรหาแต่จะแดก ชอบแบบไหนสะดวกแบบไหนลองทำตามดูนะครับ รับรองอร่อยชัวร์ครับ